แม่น้ำบางปะกงยังคงเพิ่มสูงขึ้นนะครับจากปราจีนไหลลงมาถึงที่อำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทราแล้วครับซึ่งจุดนี้นะครับน้ำเข้ามาท่วมตามชุมชนจนทำให้วิถีชีวิตของคนที่นี่ครับเริ่มปรับตัวบางคนก็นำเรือออกมาพายในการเดินทางนะครับอย่างเส้นนี้ก็เป็นถนนภายในหมู่บ้านครับหรือว่าถ้าไม่มีเรือทางอบตหัวไทรก็นำโฟมแบบนี้ครับเอามาแจกให้กับชาวบ้านบางส่วนก็นำไปซื้อด้วยนะครับ คุณลุงครับอันนี้ใช้โฟมมากี่ปีแล้วครับ
อ๋อต้องพาราหน้าทุไอ้พาราท่วมก็ต้องใช้เรือใช้ใช้ อบตก็วานเขาเอามาแจกฮะเราต้องขอไป ขอเรื่องไว้ฮะแล้วเวลาน้ำแห้งเขาก็มาเก็บคืนครับ ครับผม
อันนี้อันนี้คล่องไหมครับพายออกไป
มัน คนคนเป็นนะไม่เป็นมันก็หมุน
ด้วยความคุ้นชินของชาวบ้านในชุมชนวัดใหม่คูมอนทำให้พวกเขาใช้โฟมในการเดินทางได้อย่างคล่องแคล่วตั้งแต่ปี ห้าสี่ บางคนก็ไม่ได้ไปขอจากอบตหัวไทรแต่ซื้อติดบ้านเอาไว้เลยหรือบางบ้านก็ซื้อเรือพายขนาดใหญ่เตรียมตัวให้พร้อมในยามที่น้ำมาแบบนี้
น้ำมาน้ำมาฝนก็ตกด้วยเมื่อคืนฝนแรง
ยายมันมาทุกปีไหมที่น้ำเวลามันมา
ทุกปีเนี่ยยายเกียมแล้วยายจะทำบ้านใหม่แล้วจะขึ้นข้างบนแล้ว เรือเนี่ยก็ซื้อมาเมื่อปีที่แล้ว
อืม
ปีห้าสี่
อ๋อซื้อมาปีห้าสี่
ห้าสี่ซื้อมาก็เหมือนก็ขี้ตายงั้นแหละแล้วก็มาทำใหม่
ยายระวังนะฮะ
เออยายงงเงง ยายงงเงงอะสิโอ้ย ยายจะล้ม
มาเก็บของไม่ทันเลยอ่ะท่วมหมดเลยเนี่ยทางเนี้ย
วันนี้มาซื้ออะไรครับป้ามาซื้ออะไร
เนี่ยมาซื้อข้าวซื้อของเตรียมไปมาของกิน
มันท่วมทุกปีไหม
ทุกปีสามปีนี้แหละ อ่า
ปีนี้มันเป็นไงบ้างมาไว
มาไวมากมาไวกว่าทุกปีนะทุกปีไม่ไวขนาดนี้หรอก
นี่นี่เพิ่มเพิ่มเพิ่มขึ้นไหมครับเนี่ยมันไหลไหล
เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นมาเรื่อยเลยขึ้นสูงขึ้นมาเรื่อยสูงขึ้นมาเรื่อย
มันมันท่วมสูงสุดนี่ประมาณไหนทุกๆปีที่ท่วมเนี่ย
นี่นะคาบที่ขึ้นมาเนี่ยเห็นไหมตรงเนี้ยอ่า
ประมาณเมตรหนึ่ง
อ่าสูง เออสูงมากเลยอ่ะ
ระยะหลังมานี้น้ำท่วมทุกปีอยู่ในระดับที่ไม่เกินหนึ่งเมตรบนถนนในชุมชนส่วนพื้นที่ลุ่มต่ำน้ำจะสูง หนึ่งถึงสอง เมตรชาวบ้านประเมินว่าน้ำไม่น่าจะสูงไปกว่าบันไดขั้นที่หนึ่งพอๆกับปีที่ผ่านมา
ตามวัฏจักรเมื่อก่อนนี้มันก็ มันก็ห้าหกปีท่วมครั้งหนึ่งห้าปีท่วมครั้งหนึ่ง อืมนี่มันติดต่อกันสามปีซ้อนเลยอ่ะ
ส่วนบ้านของยายแสมโชติราศีน้ำปริ่มพื้นกระดานบ้านแล้วได้แต่เตรียมยกของขึ้นที่สูงเพราะต้องรอลูกชายที่ไม่สามารถหยุดงานได้มาช่วยย้ายของในช่วงเย็นนี้เพราะถ้าเป็นไปอย่างทุกปีคืนนี้น้ำจะเพิ่มขึ้นอีกจนอยู่ไม่ได้แน่ๆเช่นเดียวกับถนนสายสามสามสี่เจ็ดจุดเชื่อมต่อระหว่างปราจีนบุรีและฉะเชิงเทราห้าวันที่ผ่านมาน้ำท่วมผิวถนนเล็กน้อยแต่ตอนนี้รถเล็กผ่านลำบากแล้วน้ำยังท่วมไปตลอดทางล้นคลองสายไหลข้ามฝั่งชาวบ้านที่นี่ก็พลิกวิกฤตออกหาปลาสร้างรายได้ส่วนระดับน้ำในแม่น้ำบางปะกงขณะนี้มวลน้ำจากปราจีนบุรีและนครนายกกำลังไหลลงมาบรรจบกันและต้องใช้เวลาในการระบายออกสู่อ่าวไทย ระดับน้ำยังเพิ่มสูงขึ้นนะครับตอนนี้เข้ามาที่โรงเรียนวัดคูมอนแล้วครับเด็กๆวันนี้สอบเป็นวันสุดท้ายด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เออคุณครูบอกว่าไงตอนน้ำมันจะขึ้นนะ
ครูบอกว่าให้ระวังน้ำท่วมเผื่อมีงูเผื่อมีจระเข้หลุดออกมาครับ
แล้วหนูว่ายน้ำเป็นไหม
เป็นครับ
เป็นนะใครสอน หรือว่าเราก็ปรับตัวเอา
ว่าย ครับ
แล้ววันนี้เอาโฟมมาทำอะไรครับเนี่ยเอาโฟมมา
รับรับส่งครูครับ
สอบสอบเสร็จแล้วก็รับส่งครูเลย
ครับ
วันนี้ส่งไปกี่คนละ
สิบคนครับ
สิบคนแล้วที่บ้านท่วมเปล่าที่บ้าน
จะท่วมแล้วครับอยู่ที่หัวไทรครับ
จะท่วม หัวใจเหรอ
ใต้ถุนบ้านกำลังจะท่วม
และนี่ก็เป็นสภาพล่าสุดที่เกิดขึ้นในอำเภอบางคล้าครับ สิทธิกรประกำนนถ่ายภาพ Pacharapapon พุ่มประพันธ์รายงาน